กินไข่ตุ๋น
กินเองใช่ไหมวันนี้ปกติให้ป๊าป๊าป้อนเหรออ้อนเหรอ
ป๊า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 หนูกินไข่ตุ๋น
ไหนใครกินไข่ตุ๋น อร่อยไหมคะวันนี้แม่ไปไหนเนี่ย
แม่ไปทำงานอยู่
อ๋อวันนี้แม่ไม่กลับบ้านใช่ไหม กินเองได้ ดูแลตัวเองได้ไหมคะ นี่เลยกินข้าวเองเลยใช่ไหมคะ นี่ พี่วันนั้นก็ดูแลตัวเองได้ใช่ไหมคะ วันนี้แต่งหน้าเลยดูดิ <laughs> วันนี้แม่กลับบ้านไหม แม่ไปไหน
ทำงานค่ะ
ที่ไหน ไปประชุมที่ระยอง
ไปประชุมที่หอหีบ
หอหีบโอเคค่ะเจอกันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ได้บ๊ายบาย
โอเคค่ะประชุมบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
Two three อ่ะ
นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ป๊าป๊าด้วยนะคะ และกดกระดิ่งด้วยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายและจดกระดิ่งด้วยค่ะ ดูสิเขาน่ารัก